ต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็เพจเรา channel เรานะครับ ก็ ตั้งขึ้นมาจุดประสงค์เพื่อที่จะให้ทุกท่านมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ ก่อนปี 2030 นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่ประมาณสัก 180,000 นะครับ 8,000 นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ นอกจากเพจของเราจะมีคอร์ส 333 แล้วนะครับ ก็พอดีตอนนี้ผมร่วมกับทาง Stock Tomorrow นะครับ ก็ทำคอร์สเฟ้นหาหุ้นเด้งด้วยปัจจัยพื้นฐานนะครับ ก็หน้าตาคอร์สจะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็คอร์สนี้เกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับการประยุกต์ใช้เป็นหลักนะครับ ถ้า 333 เนี่ยก็จะเป็น ในรูปแบบของ พื้นฐานนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเน้นการประยุกต์ใช้เป็นคอร์สสอนสดผ่านซูมนะครับ ใครอยากจะเจอกันสดๆ คุยกันสดๆนะ ก็มาสมัครได้ ก็สมัครผ่านทาง Stock Tomorrow นะครับ ก็สมัครได้ ก็จะมีแค่ผมก็จะ สอนกับทาง Stock Tomorrow แค่ปีละครั้งหรือ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับ แต่จะเป็นคอร์สสอนสด แล้วก็จะมีจำกัดระยะเวลานิดหนึ่งนะครับ ในการดูก็คือเหมือนกับว่าพอมีวิดีโอปุ๊บ ก็จะดูได้พักหนึ่งนะครับ ประมาณสัก 3 เดือนนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองมาดูนะครับ ก็จะเฟ้นหาหุ้นเด้งเลยแหละนะ ประมาณนี้ แต่ถ้าใครอยากจะ ปูพื้นฐานนะครับ ก็ลงคอร์ส333กับผมได้ อันนี้ไม่จำกัดระยะเวลาดูเลย ดูได้ตลอดชีพนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรานะครับ ก็วันนี้ผมจะมาบอกเล่าเรื่องหุ้น Forth Smart นะFORTH โทษที FORTH นะครับ Forth Smart เป็นบริษัทลูกนะครับ ก็หุ้นตัวนี้ก็จะเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับ ที่ผมสนใจคือตู้กดกาแฟเต่าบินนะครับ มีคนถามมาเยอะนะครับ ให้ดูราคาก่อนแล้วกันเนาะก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ระมัดระวังในการลงทุนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผมก็เล่าอัปเดตให้ฟังของเขาเลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาสรุปค่อนข้างดีนะ ก็บริษัทเขาเนี่ยเอาง่ายๆว่าเขามีอยู่ 3 ธุรกิจนะครับ ธุรกิจแรกเนี่ย อันนี้เป็นประวัติเขาผ่านนะ ไม่มีอะไรเขาบอกว่าเขาเน้น research เน้นอะไร อันนี้เป็นโรงงาน Factory ของเขานะครับเขาจะมี Factory 1 Factory 2 นะ ก็อยู่ที่นครปฐมนะครับ เป็น Turnkey Manufacturing ด้วยนะ ก็ Product เขาเนี่ยก็จะมีต่างๆเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยก็คือเป็น Product เขา ตัวที่โดดเด่นตอนนี้ที่ผมสนใจก็คือตู้กดกาแฟเต่าบินนะครับ ตู้กดกาแฟเต่าบินนะครับ อ่ะทีนี้เขาก็ดูว่าธุรกิจเขามีอะไรบ้าง เขาก็จะมีส่วนของ Enterprise Solution ก็คือ ผมใช้คำง่ายๆว่ารับเหมาแล้วกันนะครับ รับเหมาระบบ IT แล้วกันเนาะ งานเก่าๆที่เขาทำก็พวกชุมสายโทรศัพท์ พวกสัญญาณไฟจราจรนะ แล้วก็มีพวกเราเตอร์ต่างๆ เป็นงานรับเหมา แล้วก็มีส่วนเด่นๆก็คือกำไล EM นะครับ แล้วก็ส่วนที่เขากำลังจะได้มาคือ Smart Grid ที่เกี่ยวกับระบบ การมิเตอร์ไฟฟ้านะครับ ถ้ามิเตอร์ไฟฟ้าที่บ้านเราเราจะเห็นว่ามันจะมีคนมาจดใช่ไหมต่อไปอาจจะไม่ละ อาจจะเป็นติดมิเตอร์แล้วก็รายงานค่าไฟไปเลยนะ ซึ่งถ้าเขาได้งานนี้ผมว่ามหาศาลนะ มหาศาลมากนะ ยิ่งกว่าตู้กดกาแฟด้วยซ้ำมั้งนะครับ แต่ว่าผมจะมาวันนี้จะมาเน้นประเด็นตู้กดกาแฟนะครับ แล้วก็ EMS Business ก็จะเป็นแผ่น PCBA นะครับ เป็นโรงงานผลิต ซึ่งเขาก็ผลิตให้กับบริษัทชั้นนำแล้วก็ตัวเขาเองด้วย ก็คือเขาผลิตให้กับตู้ของเขาด้วยนะครับ พวกตู้ต่างๆเขาเนี่ย ก็จะมีตู้เติม EV charge ตู้เติมน้ำมัน ตู้บุญเติม ตู้ vending กระป๋องก็มีนะ แล้วก็ตู้เต่าบินนะครับ พูดง่ายๆว่าเขามี 3 ธุรกิจ นะครับ เขาก็จะบอกว่าแต่ละธุรกิจเป็นยังไงบ้างนะ ก็คร่าวๆแล้วกันเนาะ นี่คือโรงงานเขาก็จะประกอบชิ้นส่วนประมาณนี้ นะครับ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับ ฮาน่านะครับ SMT นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือno ผิดนะ อันนี้คือส่วน Enterprise Solution Group นะครับ แล้วก็ เนี่ย Product เขาที่ทำมาก็คือรับเหมาแหละ พูดกันง่ายๆภาษาชาวบ้านเนาะ รับเหมาแล้วกัน นี่กำไล EM นะครับ แล้วก็มิเตอร์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ มิเตอร์น้ำก็มีนะ แต่ว่าการประปาเขาก็คง ยังไม่ทำตอนนี้มั้ง เพราะว่าค่าน้ำเราถูกมาก <laughs> ทำไปเขาไม่คุ้มอ่ะนะครับ แล้วเขาก็ดูให้ดูว่างานเขาเนี่ยลักษณะเป็นยังไง นี่ทำถึงขนาดก่อสร้างอย่างนี้เลยนะ อันนี้คือจุดไฮไลท์ที่ผมชอบนะครับ ก็คือ ตู้ต่างๆของเขาเนี่ยนะ คือถ้าเราไปดูที่ประเทศญี่ปุ่นเราจะเห็นว่ามันมีสารพัดตู้เลยนะครับ เป็นแบบดินแดนแห่งตู้ก็ว่าได้ เฮ้ย ประเทศไทยจะเป็นอย่างนั้นได้ไหมนะ เขาก็จะมี vending machine ตู้ขายซิมการ์ด ตู้บุญเติมนะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับมือถือนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นอะไรนะ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ เยอะอ่ะ <laughs> อันนี้เต่าบินนะ กับ EV charging EV charging ต่อไปก็จะมานะครับ พูดง่ายๆว่า บริษัทเนี้ยค่อนข้างเกาะเทรนนะ เกาะเทรนกระแสนะครับ ซึ่งน่าสนใจลงทุนระยะยาวนะ ไม่ใช่ลงทุนระยะสั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นตู้เต่าบินที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ อันนี้ก็แยกตู้ต่างๆเขาให้ดูนะ ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากในมุมมองผมนะ ก็ EV charge ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ Tesla นะ รถ Tesla ชาร์จให้กับ Tesla ได้เลยนะ ธรรมดาไหมอะนะ บอกใบ้ไกลๆหรือเปล่า นะครับ ตู้บุญเติมนะครับ ตู้บุญเติมนะ อันนี้เรารู้จักกันดีอยู่ มีอยู่ประมาณ 130,000 ตู้ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็เต่าบินนะเนี่ยแหละครับ ตัวไฮไลท์นะครับ ก็อันนี้เขาก็จะรายงานผลประกอบการเขานะ ก็ไปดูกันเองแล้วกันเนาะ มันไม่มีอะไรผมจะเอา คอเนื้อ business แต่ก็เท่าที่ดูเบื้องต้นคร่าวๆ ก็ผลประกอบการเขาก็ ถ้าดูเฉพาะถึงปี 2020 ก็ดู drop ลงมาหน่อยนึงนะครับ ในแง่ของรายได้นะ อันนี้ในแง่ของ profit นะ แต่ profit ดูค่อยๆขึ้นนะ โดยเฉพาะ Q1 2021 Q2 2021 เนี่ย โตนะ โตนะ เป็น gross profit นะครับ เนี่ยก็จะบอก คร่าวๆกันแล้วกันเนาะอันนี้ก็จะเป็น net profit margin ก็จาก 9 เป็น 10 ก็ดูน่าสนใจนะครับ อะไรที่ net profit margin โตในตลาดหุ้นชอบนะครับ แล้วก็ financial total asset capital expenditure นะพวกนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการดูงบดุลอะไรพวกนี้นะ เกี่ยวกับ รายงานผลประกอบการ ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละไตรมาส ถ้าผมพูดไปมันก็จะ ล้าสมัยนะจะพูด ที่มันไม่ล้าสมัยก็คืออนาคต ธุรกิจ โครงสร้างธุรกิจ อันนี้ก็ ธุรกิจเขาก็ให้ดูเขาผลิตที่โรงงานนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนที่เป็นอันนี้ backlog project ของเขาที่เขาจะต้องส่งมอบก็มีเยอะอยู่นะ 2,300 นะครับ ปีนี้ถ้าเขาส่งมอบหมดก็ โอเคนะ ก็เป็นเงินที่พอสมควรนะครับ หน่วยงานต่างๆ อันนี้ก็คือ procurement ก็คือที่เขาจะไปประมูลมานะก็ประมาณ 9,700 นะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ทั้งหมดนี้นะ ก็มีการไฟฟ้าอุดมศึกษาคมนาคมยุติธรรม แต่ก็เขาก็คงเอาแบบที่ค่อนข้างมี potential มารายงานให้เราทราบนะครับ อันนี้จะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งก็คือให้เช่าเครื่องบินนะครับ เครื่องบินแบบรู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบกระโดดร่ม แล้วก็อาจจะเป็นในรูปแบบอื่นด้วยนะครับ กระโดดร่มอ่ะก็คือ เอาเพื่อความบันเทิงอ่ะนะครับ ผมไม่แน่ใจตรงนี้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวอาจจะผิด ถ้าผิดก็ขออภัยล่วงหน้า แต่ว่าเกี่ยวกับธุรกิจเช่าเครื่องบินกันแล้วกันจะได้ไม่ผิดนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นบุญเติมนะครับ ก็เขาก็จะทำอันนี้เราไปดูจาก Forth Smart ได้นะ Forth Smart ได้ นะครับนี่เต่าบินนะครับที่ผมอยาก ก็ดูจากตู้เนี่ย ผมเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ผมไปลองละไปลองกดมาละ นะครับ ก็รสชาติกาแฟสำหรับผมผมถือว่าโอเค แต่ว่าสำหรับท่านอื่นผมไม่ทราบนะครับ แล้วก็อนาคตเนี่ยเขาก็จะมีน้ำตอนนี้ก็มีแล้วนะ น้ำกัญชากัญชาร้อนนะครับ แล้วเขาก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลังด้วยนะครับ ขายในราคาใกล้ๆ หรือว่าอาจจะเป็นราคาเดียวกับ ซื้อแบบขวดอะนะครับ ซึ่งแล้วมีน้ำแข็งด้วยนะ ก็ดูว่าจะไปได้ไหม เพราะว่าส่วนหนึ่งเขาก็ร่วมกับบุญรอดนะครับ นี่ก็จะเป็นเมนูของเต่าบินคาเฟ่เขานะครับ ก็ดูน่าทานดีนะ ใครยังไม่เคย ลองก็ลองไปลองดูนะครับ ก่อนจะซื้อหุ้นนะครับ นี่พรีเซนเตอร์เขาตอนนี้เขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาขายได้สูงสุดประมาณ 180 แก้วนะ ที่ศิริราชตึก100 ปีนะครับ แล้วก็ตามคอนโดต่างๆนะครับ ก็ขายได้เป็นหลักร้อยแก้วเนาะที่เขามาโชว์เนี่ย แต่ว่าตู้โดยเฉลี่ยเขาก็น่าจะขายได้ประมาณสัก ไม่ถึง 50 แก้วนะ อาจจะ 30ถึง50 แก้ว แล้วก็ตัวที่เขาจะคุ้มทุนก็ถ้าผมฟังไม่ผิดก็ประมาณสัก 40 แก้วนะครับ เมนูเย็นเมนูร้อนทำได้หมดนะครับ นี่ก็สถานที่ตั้งตู้ต่าง อันนี้นี่เป็นไฮไลท์ที่ผมอยากให้ดูนะครับ ก็คือจำนวนตู้ที่เขาจะเติบโตนะครับ ถึงปี 2023 นะ เขาก็จะโตไปประมาณ 20,000 ตู้นะ ตอนนี้เริ่มต้นอยู่แค่หลักร้อยนะครับ ก็ผมดูว่าตรงนี้ถ้าเขาทำได้สำเร็จจริงก็เป็นหุ้นเติบโตค่อนข้างจะแน่นอนนะ ถ้าทำได้สำเร็จจริงวงเล็บ ขีดเส้นใต้นะครับ ไม่ได้บอกว่าเขาจะทำได้จริง แต่ว่าถ้าเขาทำได้จริง จะเป็นหุ้นเติบโตนะครับ ก็ลองดูนะ ลองดูนะครับ ก็ผมไปลองดูแล้วก็ถือว่าเขาตอบโจทย์อะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็คือ มันสะดวกแล้วก็ ความสะอาดก็ผ่านนะครับ แล้วก็ผมไปเจอตู้กดกาแฟบางตู้บางที กดน้ำกาแฟลงมาแล้วมันหยดลงพื้นอะไรพื้นแบบตรงนั้นแล้วไม่มีใครไปเช็ดไงเพราะตู้มันอัตโนมัติใช่ไหม แต่ว่าตรงเนี้ยไม่มีนะครับ แล้วก็การจ่ายเงินก็สะดวกนะ จ่ายได้หลายช่องทางก็จ่ายผ่านทาง ใช้สแกน QR code ก็ได้ หรือว่าใช้แต้มบุญเติมอะไรโอ้เยอะแยะมากมาย แล้วต่อไปเขาก็จะเป็นตู้ที่เติมเงินได้เติมเกมได้ด้วยอะไรประมาณนี้บุญเติมไปในตัว นะก็ดูน่าสนใจนะครับ ดูน่าสนใจ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสิ่งที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟัง ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ กับทุกท่านที่คิดจะลงทุนหุ้นตัวนี้แล้วยังไม่ได้รู้จักมันมากนะครับ ก็เช่นเคยนะ ถ้าใครชื่นชอบกดติดตามนะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ ลงคอร์สกับผมได้ 333 หรือว่าจะไปลงกับทาง Stock Tomorrow ซึ่งก็ รอบนี้จบหมดแล้วก็หมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ